นี่ทุกคนอยากรู้กันไหมศาสนาพุทธในอินเดียเนี่ยหายไปไหน สวัสดีค่ะจาก Channel Point View ค่ะ จากคลิปก่อนๆนะคะ ที่วิวเคยเล่าเรื่องว่าพุทธศาสนาเนี่ยเกิดในประเทศอินเดียไม่ใช่ประเทศไทยไปเนี่ยหลายคนก็มักจะคอมเมนต์มาหรือว่ามันก็มักจะมีข้อสงสัยหนึ่งเสมอๆเลยใช่ไหมคะว่าอ้าวในเมื่อศาสนาพุทธเกิดในอินเดียเกิดในเนปาลทำไมทุกวันนี้ศาสนาพุทธในอินเดียถึงแทบไม่มีเหลือเลย ในขณะที่ในประเทศไทยเราเนี่ยศาสนาพุทธเฟื่องฟูคำถามคือถ้าศาสนาพุทธเกิดในอินเดียจริง ศาสนาพุทธในอินเดียหายไปไหนทำไมคนแทบจะไม่นับถือแล้ว วันนี้วิวก็เลยเก็บรวบรวมเอาเรื่องราวของศาสนาพุทธในอินเดียมาเล่าให้ทุกคนฟังค่ะ ถ้าพร้อมจะฟังเรื่องราวที่ทั้งสนุกและได้สาระกันแล้วก็ไปฟังกันเลยค่ะ ประเทศอินเดียเนี่ยเป็นประเทศที่เพิ่งจะเกิดขึ้นหลังจากที่ได้เอกราชจากอังกฤษใช่ไหมคะ ในสมัยโบราณค่ะอินเดียยังไม่ได้เป็นประเทศแบบทุกวันนี้ ต้องเรียกว่าเป็นดินแดนชมพูทวีป หรือถ้าวิวพูดคำว่าอินเดียในคลิปนี้ก็ขอให้รู้ว่าเป็นดินแดนบริเวณที่เป็นอินเดียปัจจุบันนะคะ รวมไปถึงแถวแถวปากีสถาน อัฟกานิสถานนิดๆ แล้วก็เนปงเนปาลแถบๆนั้นด้วยนะ เรียกว่าอนุทวีปอินเดียทั้งหมดพื้นที่บริเวณนั้นเนี่ยเขายังปกครองเป็นหมู่เป็นเหล่าอยู่ คนนี้ก็อยู่แคว้นนั้น คนนั้นอยู่แคว้นนี้ แต่ละแคว้นก็มีกษัตริย์มีราชาปกครองของตัวเอง แน่นอนว่าในบริเวณพื้นที่เหล่านี้เนี่ยนะคะ ศาสนาที่อยู่มาก่อนที่อยู่มาแบบอย่างยาวนานเลยก็คือศาสนาพราหมณ์ศาสนาฮินดูค่ะ ซึ่งก็เป็นศาสนาที่คนส่วนใหญ่บริเวณนี้นับถือกันอยู่แล้ว ข้ามมาในช่วงพุทธกาลประมาณ ห้าร้อย ปีก่อนคริสตศักราชนะคะ หรือว่าเมื่อ สองพันห้าร้อย ปีที่แล้ว ช่วงนั้นเป็นช่วงเวลาที่ศาสนาพุทธเกิดขึ้นมาในอินเดีย ตอนที่สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเนี่ยยังมีพระชนชีพอยู่ในอินเดียเนี่ยนะคะ เราก็จะเห็นว่ามีชาวบ้านชาวเมืองแถวนั้นรวมถึงคนชั้นสูงในยุคสมัยนั้นเนี่ยหันมานับถือหันมาเลื่อมใสพุทธศาสนาจำนวนมาก เอาเฉพาะที่เป็นนักบวชที่เป็นพระภิกษุที่พระพุทธเจ้าบวชให้ด้วยพระองค์เองเนี่ยนะคะ ณวันมาฆบูชาก็มีถึง หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ รูปแล้ว ยังไม่รวมพระภิกษุที่พระรูปอื่นๆเนี่ยไปบวชให้อีก นี่แค่นักบวชนะยังไม่นับพุทธมามกะ ไม่ว่าจะเป็นอุบาสกอุบาสิกาที่ก็น่าจะมีคนหันมานับถือมากมายเต็มไปหมด แล้วก็กระจายตัวกันอยู่ในหลายแคว้นนะคะ มีตั้งแต่คนธรรมดาไปจนกระทั่งระดับกษัตริย์ระดับเศรษฐีก็หันมาศรัทธาศาสนาพุทธจำนวนมากค่ะ ยกตัวอย่างเช่นกษัตริย์แคว้นมคธก็ตั้งแต่สมัยพระเจ้าพิมพิสาร พระเจ้าอาชาติศัตรูที่เป็นพระโอรสเองตอนหลังก็หันมาศรัทธาศาสนาพุทธ เรียกได้ว่าผู้ที่ศรัทธาในศาสนาพุทธสมัยนั้นเนี่ยมีมากมายเต็มไปหมดค่ะ ดังนั้นถึงเราจะไม่รู้ตัวเลขเป๊ะๆในสมัยนั้นนะคะว่ามีคนนับถือศาสนาพุทธมากแค่ไหน หรือมีภิกษุเนี่ยบวชอยู่ในศาสนาพุทธมากแค่ไหน แต่จากชื่อบุคคลสำคัญที่วิวพูดพูดมารวมถึงที่ปรากฏอยู่ในพระไตรปิฎกเนี่ยก็ทำให้เรารู้แล้วค่ะว่าสมัยนั้นเนี่ยพุทธศาสนารุ่งเรืองขนาดไหนในชมพูทวีปนะคะ ก็พูดง่ายๆว่ามากถึงขนาดที่คนที่เป็นแบบว่าพราหมณ์ในศาสนาพราหมณ์ฮินดูจำนวนมากและเหล่าลูกศิษย์เนี่ยก็หันมาศรัทธา หันมาบวชในพุทธศาสนา ไม่ว่าจะเป็นกลุ่มปัญจวัคคีย์มหาพราหมณ์โทรณพราหมณ์ไปจนกระทั่งถึงกลุ่มนักบวชอื่นๆอย่างชลินสามพี่น้องอย่างนู่นอย่างนี้ก็อย่างที่เราเห็นในพระไตรปิฎกนั่นแหละค่ะหลังจากช่วงเวลานั้นเนี่ยนะคะถ้าพูดถึงพุทธศาสนาในดินแดนชมพูทวีปเราก็จะมานึกถึงอีกรอบนึงในช่วงประมาณสองร้อยปีหลังจากนั้นในสมัยของพระเจ้าอโศกมหาราชใช่ไหมคะที่พระองค์เนี่ยหันมานับถือพุทธศาสนาแล้วก็มีการส่งสมณทูตออกไปเผยแผ่ศาสนาตามที่ต่างๆทำให้ศาสนาพุทธเนี่ยกระจายออกไปนอกดินแดนชมพูทวีปแล้วก็ไปเจริญรุ่งเรืองอยู่ตามตรงนั้นตรงนี้หลังจากนั้นก็มีการเผยแผ่ศาสนาพุทธออกไปหลายต่อหลายช่องทางในหลายช่วงเวลาค่ะเราจะเห็นว่าหลายๆที่นอกชมพูทวีปเนี่ยศาสนาพุทธก็เจริญรุ่งเรืองจนกระทั่งกลายเป็นศาสนาประจำชาติไปเลยอย่างแถวแถว Southeast Asia เราเนี่ยไทยก็มีคนนับถือพุทธมากกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ตัดภาพกลับไปในปัจจุบันนี้ที่ดินแดนที่เป็นต้นกำเนิดของพุทธศาสนานะคะจะเห็นว่าดินแดนที่เคยเป็นบริเวณชมพูทวีปเนี่ยศาสนาพุทธหายไปในอินเดียเนปาลปากีสถานบังคลาเทศศาสนาพุทธเนี่ยแทบจะไม่มีคนนับถือเลยอย่างในเนปาลอาจจะมีเยอะหน่อยเทียบกับประเทศอื่นๆที่พูดถึงไปเมื่อกี้แต่คำว่ามากก็คือมีคนนับถือศาสนาพุทธไม่ถึง สิบเปอร์เซ็นต์ ของประชากรทั้งหมดในขณะที่ในอินเดียเนี่ยนะคะเขาบอกว่าเหลือคนนับถือศาสนาพุทธอยู่ประมาณไม่ถึง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ บางแหล่งบอกว่า ศูนย์จุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ด้วยซ้ำคำถามคือแล้วพุทธศาสนาที่เคยเกิดขึ้นที่นั่นที่เคยเจริญรุ่งเรืองที่นั่นเกิดอะไรขึ้นมีเหตุผลอะไรที่ทำให้หายไปนะคะอันนี้ก็ต้องบอกว่าปัจจัยที่ทำให้ศาสนาพุทธในดินแดนบริเวณชมพูทวีปเสื่อมไปเนี่ยมีหลายปัจจัยแล้วก็มีหลายระลอกค่ะเดี๋ยวเรามาค่อยๆดูทีละปัจจัยดีกว่าเริ่มจากปัจจัยแรกเลยนะคะก็คือความแตกแยกภายในค่ะทุกคนในสมัยที่พระพุทธเจ้ายังอยู่เนี่ยเวลาที่มีพระสงฆ์มีความเห็นอะไรไม่ตรงกันหรือว่าเห็นว่าในคณะสงฆ์เนี่ยมีพระสงฆ์บางรูปทำอะไรที่เอ๊ะอันนี้ไม่เหมาะสมหรือเปล่าสงสัยว่าถูกหรือผิดที่มันก้ำกึ่งก้ำกึ่งเนี่ยพระสงฆ์สมัยนั้นไม่ต้องคิดอะไรเยอะค่ะสามารถไปถามพระพุทธเจ้าได้เลยพระพุทธเจ้าก็จะบอกว่าอ่ะข้อปฏิบัติของสงฆ์คือแบบนี้นะถ้าสมมุติว่าเกิดเหตุการณ์นี้อ่ะอันนี้โอเคไม่ได้มีปัญหาอะไรอันนี้สามารถตีความแบบนี้ได้อันนี้ไม่โอเคเราควรกำหนดพระวินัยเพิ่มนู่นนี่นั่นคณะสงฆ์ก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรกันใช่ไหมคะอย่างไรก็ตามค่ะหลังจากที่พระพุทธเจ้าปรินิพพานไปแล้วเนี่ยคนที่เป็นคนตัดสินเรื่องพวกนี้ไม่อยู่แล้วดังนั้นแค่เจ็ดวันหลังจากการปรินิพพานคณะสงฆ์ก็เริ่มมีความเห็นไม่ตรงกันจนกระทั่งต้องเกิดเป็นการสังคายนาครั้งที่หนึ่งในเวลาสามเดือนถัดมาแล้วนะคะซึ่งการสังคายนาต่อให้เกิดสังคายนาครั้งที่หนึ่งแล้วแต่มันก็ยังไม่จบความคิดที่มันไม่ตรงกันเนี่ยมันเริ่มหยั่งรากลึกลงไปในคณะสงฆ์ทั้งหลายแล้วค่ะจนเวลาผ่านไปอีกก็ถึงขั้นจะต้องมีการสังคายนาครั้งที่สองนะคะและในครั้งนี้เองค่ะก็เป็นครั้งที่ต่อให้มารวมตัวกันมาพยายามตัดสินกันแล้วก็ยังมีกลุ่มพระสงฆ์ที่มีความเห็นไม่ตรงกันสุดท้ายมันก็เลยเกิดการแยกนิกายขึ้นนะคะเป็นนิกายเถรวาทกับนิกายมหาสังคิกะจะเห็นว่าตอนนี้คณะสงฆ์มีความเห็นไม่ตรงกันละมีสองกลุ่มที่มีวัดปฏิบัติไม่ได้ตรงกันซึ่งจริงๆแล้วเรื่องของการสังคายนาเนี่ยวิวเคยเล่าเอาไว้ในอีกคลิปหนึ่งแล้วนะคะว่าพระไตรปิฎกจากวันนั้นถึงวันนี้เนี่ยเกิดอะไรขึ้นบ้างถ้าอยากฟังละเอียดละเอียดไปฟังคลิปนั้นใดๆก็ตามนะคลิปนี้วิวอยากชี้ทุกคนเห็นว่า เห็นไหมว่าแม้แต่ในคณะสงฆ์กันเองนี่ไม่ได้พูดถึงพุทธมามกะทั้งหลายนะเอาแค่ที่เป็นนักบวชเนี่ยก็มีความเห็นไม่ตรงกันแล้วจะเห็นได้ว่าตอนนี้คณะสงฆ์แตกเป็นสองนิกายเรียบร้อยแล้วก็แปลว่ามีสองนิกายที่มีความเห็นไม่ตรงกันแล้วหลังจากนั้นเนี่ยนะคะระยะเวลาที่ผ่านมาอย่างยาวนานก็มีความเห็นที่ไม่ตรงกันอีกหลายต่อหลายครั้งทำให้เกิดการแตกนิกายเยอะแยะมากมายถึงจะมีความพยายามจะสังคายนาครั้งที่ สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เพื่อที่ว่าจะพยายามให้ความเห็นของพระสงฆ์เนี่ยกลับมาคล้ายๆกันเหมือนเดิมแต่ยังไงมันก็ไม่เหมือนในสมัยที่พระพุทธเจ้าอยู่แน่ๆค่ะนี่แหละค่ะคือปัจจัยที่หนึ่งซึ่งในคลิปวิดีโอนี้วิวจะไม่ได้ลงเรื่องการสังคายนาแบบละเอียดนะคะเพราะว่าเรื่องนั้นเนี่ยนะคะเคยเล่าไปแล้วในอีกหนึ่งคลิปแบบละเอียดละเอียดเลยไปฟังอันนั้นเอานะใดๆก็ตามตอนนี้เราเห็นปัจจัยที่หนึ่งเกิดขึ้นแล้วว่าอ่ะคณะสงฆ์เริ่มไม่ได้เป็นอันหนึ่งอันเดียวกันเหมือนเดิมแล้วนะคะปัจจัยต่อมานะคะที่ทำให้ศาสนาพุทธเนี่ยหายไปจากอินเดียก็คือศาสนาพราหมณ์ฮินดูนี่แหละค่ะซึ่งต้องบอกว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องปกติของทั่วโลกนะคะที่เวลาที่มีศาสนาหนึ่งๆเข้ามาเวลาที่ความเชื่อมันปะทะกันเนี่ยเรื่องนี้วิวพูดบ่อยมากว่าความเชื่อแต่ละความเชื่อเขาก็ต้องพยายามทำให้คนมาเชื่อแบบเขามากที่สุดดังนั้นนี่เป็นปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นระหว่างศาสนาต่างๆแทบทุกที่ในโลกค่ะอย่างในไทยปรากฏการณ์แบบนี้ก็จะเกิดขึ้นกับศาสนาพุทธแล้วก็ศาสนาผีที่เป็นศาสนาดั้งเดิมใช่ไหมพุทธก็ต้องทำยังไงก็ได้ให้คนที่นับถือผีเนี่ยหันมานับถือพุทธคนที่นับถือผีก็ต้องพยายามทำยังไงก็ได้ให้พุทธเนี่ยเข้ามาใกล้กับศาสนาผีมากที่สุดนะคะในอินเดียค่ะเนื่องจากคนเนี่ยนับถือศาสนาพราหมณ์ฮินดูมาก่อนพอมีศาสนาพุทธเข้ามาฝั่งผู้ที่เชื่อเรื่องพราหมณ์ฮินดูเนี่ยก็ต้องพยายามทำยังไงก็ได้ให้คนเนี่ยหันกลับมานับถือศาสนาพราหมณ์ฮินดูอีกครั้งซึ่งมันก็มีตั้งแต่วิธีที่บังคับเลยไปจนกระทั่งถึงวิธีที่ค่อยๆกลืนเอาเพราะว่าศาสนาพุทธตอนนั้นเนี่ยรุ่งเรืองมากแล้วก็เป็นปัญหากับคนที่เผยแผ่ศาสนาพราหมณ์ฮินดูค่ะเนื่องจากพุทธเนี่ยเข้ามาแล้วก็มาทลายเรื่องชนชั้นใช่ไหมจากเดิมที่เขามีวรรณะมีระบบของสังคมอะไรเขาอยู่ดีๆพุทธบอกว่าไม่เรื่องนี้ไม่ต้องมีในช่วงแรกๆเนี่ยพอมันมีเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นฝั่งที่นับถือศาสนาพราหมณ์ฮินดูก็ไม่พอใจค่ะแต่ว่าทำอะไรมากไม่ได้เพราะว่าระดับผู้ปกครองยังนับถือศาสนาพุทธอยู่จนกระทั่งมาหลังสมัยพระเจาอโศกมหาราชนี่แหละค่ะเราถึงจะเริ่มเห็นปรากฏการณ์ที่ชัดเจนเพราะว่าเวลาที่ผู้ปกครองนับถือศาสนาอะไรเนี่ยคนในสังคมก็มักจะนับถือศาสนานั้นตามด้วยทีนี้หลังสมัยพระเจ้าอโศกก็มีสลับกันไปมาระหว่างกษัตริย์ที่นับถือพุทธกับกษัตริย์ที่นับถือพราหมณ์ฮินดูแต่ส่วนใหญ่จะเป็นนับถือพราหมณ์ฮินดูมากกว่าไงเพราะว่าศาสนาพราหมณ์ฮินดูอันนี้วิววิเคราะห์เองนะย้ำอีกครั้งอันนี้วิววิเคราะห์เองศาสนาพราหมณ์ฮินดูเนี่ยเป็นศาสนาที่ให้ความชอบธรรมกับการเป็นกษัตริย์เพราะว่าเขามีวรรณกษัตริย์มีการกำหนดหน้าที่เลยว่าคุณเกิดมาคุณนี่แหละคือคนที่ต้องปกครองหน้าที่คุณคือปกครองธรรมะของคุณคือการปกครองถ้าคุณปกครองถ้าคุณต่อสู้ปกป้องบ้านเมืองมันจะทำให้คุณได้ขึ้นสวรรค์ในขณะที่พุทธบอกว่าต่อให้คุณเป็นกษัตริย์คุณก็ต้องอย่าฆ่าคนอย่านู่นอย่านี่มันไม่ได้เข้ากับหน้าที่ความเป็นกษัตริย์ในยุคสมัยนั้นในบริบทสมัยนั้นขนาดนั้นนะคะพอผู้ปกครองเนี่ยหันมานับถือศาสนาพราหมณ์ฮินดูกันมากขึ้นศาสนาพุทธก็สำคัญน้อยลงและยังไม่พอค่ะในศาสนาพราหมณ์ฮินดูเองก็มี movement ที่พยายามจะทำให้คนที่นับถือพุทธเนี่ยหันกลับมานับถือพราหมณ์ฮินดูด้วยไม่ว่าจะเป็น movement ที่ปรับคำสอนของตัวเองอย่างแต่เดิมเนี่ยศาสนาพราหมณ์ฮินดูจะเน้นเรื่องการบูชาเทพเจ้าหลังๆก็มาเน้นเรื่องการแบบเป็นหนึ่งกับเทพเจ้าเรื่องดู ข้างในเรื่องอะไรที่เป็นแบบว่านามธรรมมากขึ้น คือศาสนามันก็มีการปรับปรุงให้ใหม่ขึ้น แล้วยังไม่พอค่ะ ยังมีเรื่องของการดึงเอาพระพุทธเจ้าเนี่ยมาเป็นปางอวตารหนึ่งของพระนารายณ์เลยก็มี เหมือนกับที่วิวเล่าไว้ในซีรีส์นารายณ์อวตารของวิวนะ ไปฟังละเอียดละเอียดตรงนั้น แต่ใดๆก็ตาม พูดง่ายๆก็คือเขาบอกไปเลยว่าพระพุทธเจ้าเนี่ยเป็นปางหนึ่งของพระนารายณ์ที่อวตารลงมา เพื่อดึงให้คนเนี่ยหลงผิดออกไปจากศาสนาพราหมณ์ฮินดู จะได้เกิดกลียุค มีการส่งคนมาปราบมานู่นมานี่ คือเหมือนกับเอาเรื่องของพระพุทธเจ้าเนี่ยใส่เข้าไปในเรื่องความเชื่อเดิมที่เขามีอยู่แล้วนะคะ แล้วมันก็จะทำให้คนเนี่ยรู้สึกว่า อ้าว งี้ฉันนับถือศาสนาพุทธในสังคมนี้ นี่คือฉันหลงผิดอยู่หรอ อ๋อ ฉันกำลังถูกดึงให้ออกห่างจากพระเจ้า ฉันต้องกลับไปหาพระเจ้า กลับไปหาพระนารายณ์หรือว่าศาสนาพราหมณ์ฮินดูอีกครั้ง อันนี้ก็คือ movement หนึ่งที่เกิดขึ้นในยุคสมัยนั้น แล้วยังไม่พอนะคะ มันยังมี movement ที่เกิดการ blend กันหรือว่าผสมกันของศาสนาอีก เช่นในพราหมณ์ฮินดูเนี่ยเขาก็มีลัทธิต่างๆมากมายใช่ไหม มันก็จะมีลัทธิหนึ่งที่เป็นลัทธิตันตระ ซึ่งจริงๆแล้วลัทธิตันตระนี่ก็จะเป็นลัทธิที่มีแนวคิดแตกต่างจากพุทธศาสนาอย่างสิ้นเชิงเลย คือเขาจะไปเน้นเรื่องการแบบสืบต่อทายาท ซึ่งเน้นตรงกิจกรรมด้วยนะ มีเรื่องการแบบท่องเวทมนต์ การบวงสรวงผี การนู่นการนี่ ทีนี้ลัทธิตันตระบางส่วนก็ไปผสมรวมกับพุทธบางนิกาย ซึ่งจำได้ไหม จำเหตุผลแรกได้ไหมว่าพุทธแตกแยกกันมากแล้ว มีคนเห็นแตกต่างกันเยอะ มีคนตีความคำสอนแตกต่างกันมาก นี่แหละตันตระก็ไปผสมกับพุทธสายหนึ่ง แล้วก็เกิดเป็นเหมือนนิกายใหม่อีก ซึ่งก็จะไม่เหมือนพุทธแบบอื่นๆเลยและพุทธแบบตันตระนั้นก็ไปพัฒนาต่ออีกกลายเป็นวัชรยานกลายเป็นอะไรเยอะแยะนะคะ อย่างในไทยเราเนี่ยสายนี้ก็พอจะมีหลงเหลือมาให้เราเห็นบ้างเหมือนกัน เราจะเคยได้ยินคำพูดประมาณว่าผูกนิพพานกับโลกีอะไรเงี้ย คือมันเป็นคำสอนอีกแบบนึงแบบอีกแบบนึงเลยอะซึ่งมันก็ทำให้พุทธมีความหลากหลายขึ้นจนเราไม่แน่ใจว่าสิ่งนี้ยังใช่พุทธอยู่ไหม นึกภาพว่าในอินเดียเป็นโอ่งน้ำใหญ่ๆซึ่งเต็มไปด้วยฮินดูพอศาสนาพุทธที่แบบหยดลงไปในโอ่งน้ำนั้นเป็นแค่สีจุดเล็กๆแล้วพอโดนน้ำสาดเข้าไปเยอะๆมันก็ค่อยๆเจือจางเจือจางออกนะคะ ถึงจะมีกษัตริย์หลายๆพระองค์ที่เรามองว่าก็ยังพยายามจะทำนุบำรุงพุทธศาสนาให้ยังอยู่ ไม่ว่าจะเป็นพระเจ้ามิลิน พระเจ้ากนิษกะ พระเจ้าหัสสวัฒนะ พระเจ้าธรรมปาละ เทวปาละ อะไรอย่างนี้เนี่ยนะคะ แต่ว่าสุดท้ายศาสนาพุทธในบริเวณดินแดนชมพูทวีปก็ไม่สามารถกลับมาพีคได้เท่าสมัยแบบพระเจ้าอโศกอีกแล้วค่ะ เพราะว่าศาสนาพราหมณ์ฮินดูมันหยั่งรากลึกมากกว่ามากๆในบริเวณนั้นนะคะ จากที่เล่ามาก่อนหน้านี้นะคะ เราก็จะเห็นแล้วแหละว่าศาสนาพุทธเนี่ยจางมากในอินเดียค่ะ แต่ก็ยังไม่ได้หายไปซะทีเดียวนะคะ ตัวที่เรียกได้ว่าแทบจะมาปิดฉากศาสนาพุทธในอินเดียเลยเนี่ยคือปัจจัยสุดท้ายค่ะ นั่นก็คือการเข้ามาของมุสลิมในอินเดียนะคะ เรื่องราวนี้เนี่ยนะคะเริ่มต้นขึ้นตอนช่วงศตวรรษที่หกค่ะที่เกิดศาสนาอิสลามขึ้นนะคะในดินแดนบริเวณตะวันออกกลางค่ะ หลังจากนั้นนะคะศาสนาอิสลามค่อยๆกระจายตัวอย่างรวดเร็วบริเวณตะวันออกกลาง แล้วก็กระจายมาจนกระทั่งถึงดินแดนที่เป็นอินเดียด้วย ซึ่งความแปลกอย่างหนึ่งของการกระจายตัวศาสนาอิสลามเนี่ยนะคือเขาไม่ได้กระจายตัวในเชิงศาสนาอย่างเดียวค่ะ แต่ว่าศาสนากับการทหารเนี่ยเขาไปพร้อมกัน ดังนั้นเราก็จะเห็นช่วงเวลาประมาณศตวรรษที่ สิบเอ็ด สิบสอง ที่กองทัพมุสลิมเติร์กเนี่ยยึดดินแดนเมโสโปเตเมียได้ก็คือแถวแถวอิรักไปละเปอร์เซียหรือตรงอิหร่านก็โดนยึดจากนั้นเนี่ยนะคะก็เข้ายึดดินแดนบริเวณอินเดียตอนเหนือค่ะแล้วพอเขายึดได้เนี่ยเขาก็จะตั้งราชวงศ์ของตัวเองใช่ไหมอย่างราชวงศ์แรกเลยเนี่ยก็น่าจะเป็นราชวงศ์มัมลุกนะคะพอยึดได้นี่นะคะเนื่องจากเขาเชื่อในพระเจ้าองค์เดียวเนี่ยก็เลยจะต้องมีการทุบทำลายศาสนสถานของศาสนาอื่นหรือเปลี่ยนศาสนสถานนั้นให้เป็นศาสนสถานของตัวเองค่ะซึ่งบางทีจากที่นักวิชาการเขาบันทึกกันเอาไว้เนี่ยนะคะก็ไม่ใช่ว่าจะทุบทำลายซะทุกที่ค่ะแต่ส่วนมากเขาก็จะเน้นทำลายบริเวณที่เป็นศูนย์กลางความเชื่อของศาสนานั้นๆเพื่อที่ว่าจะได้ให้คนบริเวณนั้นเนี่ยเปลี่ยนศาสนาทีนี้ก็เหมือนกับในประวัติศาสตร์อินเดียที่วิวเคยเล่าค่ะว่าหลังจากที่กลุ่มชาวมุสลิมเข้ามารุกรานอินเดียเนี่ยเขาไม่ได้เข้ามากลุ่มเดียวแต่ว่าเขามีหลายกลุ่มแล้วเขาก็ผลัดกันเข้ามามารุกรานมาตีกันเองบ้างผลัดเปลี่ยนกันไปมาช่วงไหนที่สามารถปกครองได้เยอะก็เยอะช่วงไหนมีหลายกลุ่มก็ตีกันเองอะไรกันเองทีนี้ส่วนใหญ่เนี่ยนะคะเนื่องจากเขาเข้ามาจากทางเหนือราชวงศ์ที่เป็นมุสลิมเนี่ยก็จะอยู่ทางอินเดียเหนือเป็นหลักค่ะในขณะที่อินเดียตอนกลางกับตอนล่างเนี่ยผู้คนที่อาศัยอยู่ในอนุทวีปอินเดียเดิมเนี่ยนะคะก็อพยพหนีมุสลิมเนี่ยลงไปด้านล่างกันผู้ปกครองเดิมๆเนี่ยเขาก็พยายามจะสามัคคีกันเพื่อต้านมุสลิมเอาไว้ทำให้ศาสนาพราหมณ์ฮินดูเนี่ยยังอยู่ภายในดินแดนที่เป็นอินเดียปัจจุบันได้นะคะส่วนคนที่นับถือศาสนาพุทธกันเองเนี่ยนะคะก็หนีตามลงมาทางใต้ด้วยมาอยู่รวมกับพวกฮินดูอยู่รวมกับอะไรโดยเฉพาะในแคว้นมคธเนี่ยนะคะหนีกันมาอยู่เยอะมากซึ่งตอนนั้นคนที่ปกครองแคว้นมคธเนี่ยก็จะเป็นราชวงศ์ปาละก็เปิดรับแล้วก็ให้ความช่วยเหลือทุกศาสนาเป็นอย่างดีค่ะทำให้ศาสนาพุทธเนี่ยยังพออยู่ได้ยังไม่ได้หายไปซะสิ้นเชิงนะคะถึงจะจางมากแล้วตอนนั้นแต่ทีเนี้ยพอข้ามมาช่วงศตวรรษที่สิบสามค่ะชาวมุสลิมเขาแผ่ขยายอำนาจมากขึ้นเริ่มเข้าไปในอินเดียตอนกลางแล้วก็ตอนใต้แล้วทีนี้ปัญหาก็เกิดค่ะเพราะว่ากลุ่มผู้ปกครองเดิมที่เขาอยู่กันหลายๆแคว้นเนี่ยเขาเริ่มไม่สามัคคีกันเหมือนเดิมมันเริ่มมีช่วงเวลาที่แบบเฮ้ยฉันก็ไม่รอดเธอไม่รอดหรอเธอขอความช่วยเหลือมาแต่ฉันก็ไม่รอดเหมือนกันฉันไปช่วยเธอไม่ได้ดังนั้นก็เหมือนแบบค่อยๆโดนเก็บกันไปทีละเมืองทีละเมืองทีละเมืองสุดท้ายก็เหมือนแต่ละเมืองแต่ละเมืองเนี่ยถูกชาวมุสลิมเนี่ยยึดไปได้เกือบทั้งหมดนะคะแล้ววิธีที่เขาเข้าไปก็เหมือนเดิมค่ะมีการทุบทำลายศาสนสถานมีการบังคับให้คนเนี่ยเปลี่ยนศาสนารวมถึงเขาไม่ได้ใช้แค่วิธีแบบใช้กำลังอย่างเดียวนะเขามีสิ่งที่เรียกว่าภาษีศาสนาด้วยคือประมาณว่าอ่ะเธอจะนับถือศาสนาเดิมก็ได้แต่ฉันมีภาษีศาสนาเกิดขึ้นถ้าเธอนับถืออิสลามเธอไม่ต้องเสียตรงนี้แต่ถ้าเธอนับถือศาสนาอื่นเธอต้องเสียเงินนู่นนี่นั่นมันก็ทำให้มีกลุ่มคนที่ได้รับผลกระทบจากภาษีเต็มๆเช่นพวกกลุ่มพ่อค้าเนี่ยเขาก็เริ่มมองว่าอ้าวฉันเป็นพ่อค้าอยู่ในศาสนาพราหมณ์ฮินดูฉันก็ไม่ใช่วรรณะสูงอะไรอยู่แล้วแล้วมาโดนเก็บภาษีเพิ่มอีกอ่ะเปลี่ยนศาสนาดีกว่ารวมไปถึงพวกชนชั้นล่างที่รู้สึกว่าเออฉันเป็นชนชั้นล่างฉันอยู่ฮินดูฉันโดนเหยียดแต่ไปเป็นมุสลิมทุกคนเท่ากันอ่ะงั้นฉันเปลี่ยนศาสนาดีกว่าในขณะที่ชนชั้นสูงบางคนเนี่ยก็มองว่าถ้าสมมติว่าฉันไม่เปลี่ยนศาสนาเป็นอิสลามเนี่ยนะฉันก็ไม่สนิทกับคนที่มีอำนาจอยู่ตอนนี้ฉันเปลี่ยนศาสนาดีกว่าดังนั้นคนจำนวนมากก็เลยเปลี่ยนศาสนาเป็นศาสนาอิสลามในช่วงเวลานี้นะคะแล้วหลังจากนั้นเราก็จะเห็นว่ามุสลิมเนี่ยก็จะปกครองอินเดียมาย ยาวๆเลยถึงสมัยแบบราชวงศ์โมกุลสมัยอะไรที่เราเล่าๆกันไปค่ะซึ่งชาวมุสลิมเนี่ยเขาปกครองอินเดียอยู่ถึงแบบแปดร้อยปีอะดังนั้นความเป็นศาสนาพุทธรวมถึงศาสนาพราหมณ์ฮินดูก็คือจืดจางมากในช่วงเวลานั้นคือโดน freeze ไว้ยาวๆแบบแปดร้อยปีเลยนะคะทำให้ศาสนาพุทธเนี่ยเสื่อมไปจนแทบจะหายไปจากดินแดนบริเวณที่เป็นอินเดียปัจจุบันเลยทีนี้หลายคนน่าจะสงสัยว่าแล้วทำไมศาสนาพราหมณ์ฮินดูศาสนาเชนเขายังกลับมาได้เลยในขณะที่ศาสนาพุทธเนี่ยไม่ได้ฟื้นกลับมาในอินเดียตรงนี้มีคนอธิบายไว้นะคะบอกว่าศาสนาพราหมณ์ฮินดูก็โดนไปหนักเหมือนกันในช่วงเวลานั้นเหมือนกับที่วิวเล่านี่แหละแต่ประเด็นก็คือความเป็นศาสนาพราหมณ์ฮินดูเนี่ยมัน blend อยู่กับชีวิตประจำวันของคนอินเดียไปแล้วไงเวลาที่เขาถ่ายทอดศาสนากันเขาใช้พราหมณ์ถ่ายทอดใช่ไหมซึ่งพราหมณ์มันเป็นวรรณะเขาก็แต่งตัวเป็นเหมือนแบบว่าเหมือนประชาชนคนหนึ่งไม่ได้ผิดแปลกจากปุถุชนทั่วไปขนาดนั้นเขาก็สามารถแต่งงานมีลูกสืบทอดเชื้อสายอะไรกันของเขาได้ในขณะที่ศาสนาพุทธเวลาเผยแผ่ศาสนาเผยแผ่จากใครพระพระสงฆ์ของศาสนาพุทธเนี่ยนะมองไประยะร้อยเมตรห้าร้อยเมตรเราก็รู้แล้วว่าคนนี้คือพระศาสนาพุทธเพราะว่าแตกต่างจากชาวอินเดียคนอื่นอย่างชัดเจนเนื่องจากโกนผมนุ่งจีวรสีก็จำเพาะเจาะจงมากๆดังนั้นเวลาที่มีการใช้กำลังกำจัดศาสนาอื่นเกิดขึ้นเนี่ยพระสงฆ์โดนง่ายกว่าเยอะหลายเท่านะคะและยังไม่พอค่ะลักษณะการสืบทอดศาสนาเนี่ยการที่คุณจะบวชพระได้ไม่ได้แปลว่าอยู่ดีๆคุณจะบวชได้นึกออกไหมต้องให้พระอีกรูปหนึ่งเป็นคนที่บวชให้แล้วยังไม่นับว่าสมัยนั้นมีกฎเหมือนทุกวันนี้ไหมว่าต้องมีพระห้ารูปมาร่วมกันถึงจะบวชได้อะไรได้ดังนั้นในช่วงเวลาที่พระสงฆ์โดนกำจัดไปเยอะๆๆเนี่ยต่อให้เป็นคนที่อยากบวชมากๆแต่ถ้าไม่มีคนบวชให้ก็บวชไม่ได้นะคะยิ่งพระสงฆ์ถูกกำจัดมากไปเท่าไหร่ยิ่งเกิดพระสงฆ์ใหม่ๆยากขึ้นยากขึ้นเท่านั้นแถมในสมัยโบราณเนี่ยคนที่อุปถัมภ์ศาสนาพุทธทั้งหลายเนื่องจากศาสนาพุทธเป็นศาสนาที่พระสงฆ์ไม่สามารถเก็บทรัพย์สมบัติไว้กับตัวเองได้ต้องมีคนอุปถัมภ์ต้องมีคนคอยถวายอะไรตลอดแล้วนึกสภาพว่าสมัยนั้นเนี่ยชนชั้นสูงเอาตัวเองยังไม่รอดเลยถูกรุกรานไปแล้วในขณะที่ชาวบงชาวบ้านก็ไม่รอดเหมือนกันใครจะอุปถัมภ์ศาสนาทำให้พระสงฆ์สามารถอยู่แบบนั้นได้พอพระสงฆ์ลดน้อยลงเรื่อยๆในอินเดียนะคะสุดท้ายศาสนามันก็ค่อยๆเลือนหายไปคือเหลืออยู่น้อยแบบแทบจะเรียกได้ว่าไม่มีในขณะที่ศาสนาพราหมณ์ฮินดูเขาสืบต่อกันทางตระกูลไงมันก็เลยทำให้เขาอะยังเหลืออยู่บ้างแล้วด้วยความที่เขาอยู่มานานกว่าเขา blend in กับวิถีชีวิตชาวอินเดียมากกว่ามันก็ทำให้เขาเนี่ยสามารถฟื้นขึ้นมาได้ง่ายกว่าเมื่อถึงเวลาที่แบบเขาต้องการจะฟื้นขึ้นมานะคะและนี่แหละค่ะก็คือสิ่งที่เกิดขึ้นแปดร้อยปีผ่านไปศาสนาพุทธก็เลยแทบจะหายไปเลยจากอินเดียแบบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะทีนี้ถามว่าแล้วไม่มีใครคิดจะแบบพยายามฟื้นฟูศาสนาพุทธในอินเดียเลยเหรอก็ต้องบอกว่าก็มีนะอย่างใน movement ช่วงศตวรรษที่ยี่สิบเนี่ยตอนช่วงที่แบบเขามีการเรียกร้องเอกราชอินเดียการจากอังกฤษจากอะไรเราจะเห็นคนหนึ่งที่มีความพยายามจะเอาศาสนาพุทธกลับมานั่นก็คือดร.อัมเบดการ์หลายคนอาจจะได้ยินชื่อดร.อัมเบดการ์จากคนที่เป็นแบบคนเรียกร้องสิทธิมนุษยชนของพวกดาลิตหรือว่าพวกจันทานบางคนอาจจะเห็นจากการที่เขาเป็นคนร่างรัฐธรรมนูญอินเดียบางคนได้ยินจากวิชาพุทธศาสนาอ้าวเขาเป็นดาลิตเขาเป็นจันทานไม่ใช่หรอแล้วเขาเกี่ยวอะไรกับพุทธศาสนาทำไมมาอยู่ในวิชานั้นคือดร.อัมเบดการ์เนี่ยเขาเป็น พราหมณ์ฮินดูค่ะ แต่ว่าเขาเกิดมาในกลุ่มคนนอกวรรณะหรือที่เรียกว่าจันทานหรือว่าดาลิตนะคะ ซึ่งพวกนี้จะถูกแบบกีดกันจากสังคมอย่างถึงที่สุด ดังนั้นตัวดร.เอมเบกาเองเนี่ยก็มองไปแล้วก็มองว่าเออตอนนี้อินเดียกำลังจะเป็นเอกราชเนี่ยนะศาสนาพุทธเป็นศาสนาที่น่าสนใจ เพราะว่าไม่มีการกีดกันระหว่างวรรณะ ดังนั้นถ้าจะปฏิรูปเรื่องวรรณะอินเดียเนี่ยการส่งเสริมพุทธศาสนาน่าจะตอบโจทย์ที่สุด ดร.เอมเบกาก็เลยพยายามประกาศให้คนในอินเดียตอนนั้นนะคะที่เป็นวรรณะต่ำอย่างวรรณะศูทรหรือว่าคนที่เป็นทลิตแบบอยู่นอกวรรณะเลยเนี่ยซึ่งมีเป็นล้านๆคนเนี่ยนะให้หันมานับถือศาสนาพุทธสิและเนื่องจากตอนนั้นเขาได้เป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมนะคะตอนที่อินเดียกำลังแบบประกาศเอกราชอะไรกันนี่คือสาเหตุที่ทำให้ธงชาติอินเดียทุกวันนี้ถึงเขาจะเป็นประเทศพราหมณ์ฮินดูแต่สัญลักษณ์ตรงกลางธงชาติเขาเป็นธรรมจักรของพระเจ้าอโศกเพราะว่าเขาพยายามจะทำ movement นี้นี่แหละแล้วเราก็เลยเห็น movement ที่ต่อเนื่องมาจากดร.เอมเบกานะคะว่าปัจจุบันนี้ก็มีความพยายามจะฟื้นฟูพุทธศาสนาในอินเดียมากขึ้นไม่ว่าจะเป็นการเชิญพระจากในอินเดียเองหรือว่าเชิญพระจากประเทศอื่นๆที่นับถือศาสนาพุทธอย่างสายประเทศไทยประเทศศรีลังกาแล้วก็ไปอีกสายหนึ่งเลยก็คือทิเบตกับจีนเนี่ยนะคะเข้ามาพยายามฟื้นฟูพุทธศาสนาในอินเดียค่ะอย่างตอนพุทธชยันตีที่ศาสนาพุทธครบ สองพันห้าร้อย ปีดร.เอมเบกาก็คือนำชาวอินเดีย สองแสน คนนะคะปฏิญาณตนเป็นพุทธมามกะส่วนนายกรัฐมนตรีเนรูตอนนั้นเนี่ยก็เชิญชวนให้ประเทศพุทธศาสนาทั่วโลกเนี่ยนะให้มาสร้างวัดเอาไว้ในดินแดนอินเดียเพื่อฟื้นฟูพุทธศาสนาในอินเดียด้วยค่ะดังนั้นนี่ก็เป็นหนึ่งในสาเหตุที่ถ้าเราไปอินเดียเราก็จะเห็นแบบวัดไทยในอินเดียในอะไรแล้วเราก็จะยังพอเห็นวัดที่แบบอ่ะมันเริ่มกลับมาแล้วนะคะก็จะเป็น movement หนึ่งที่เขาพยายามจะฟื้นฟูพุทธศาสนากลับมาในดินแดนที่เป็นบ้านเกิดของพุทธศาสนานั่นเองค่ะแต่ก็นั่นแหละค่ะนี่ก็เป็นเรื่องราวของปัจจุบันแล้วตอนนี้วิวน่าจะตอบคำถามให้ทุกคนได้รู้แล้วว่าทำไมศาสนาพุทธในอินเดียถึงค่อยๆจางหายไปจนทุกวันนี้แทบไม่มีอยู่เลยนะคะต้องกลับมาฟื้นฟูกันเอาว่าถ้าใครชื่นชอบคลิปนี้นะคะก็อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้วิวแล้วก็กดแชร์เพื่อชวนเพื่อนๆมาดูด้วยกันค่ะและพบกันใหม่โอกาสหน้านะคะทุกคนบ๊ายบายสวัสดีค่ะจริงๆเรื่องนี้ก็เป็นอีกเรื่องนึงที่น่าสนใจนะคะที่เราจะเห็น movement หลังๆว่าเออมีความพยายามเผยแผ่ศาสนาพุทธข้ามนิกายแล้วก็ข้ามโซนกันไปมาเช่นในจีนเนี่ยเขาเป็นมหายานใช่ไหมแต่ว่าเราก็จะเห็นวัดพุทธที่เป็นวัดไทยไปเปิดในจีนหรือว่าในอินเดียเราก็เห็นวัดพุทธที่เป็นวัดไทยไปเปิดตรงนั้นในศรีลังกาก็มีวัดพุทธที่ไทยไปเปิดที่ศรีลังกาแล้วเขาก็ข้ามกันไปข้ามกันมาแบบเนี้ยก็น่าสนใจดีเหมือนกันนะคะเอาว่าถ้าใครมีอะไรอยากแชร์เรื่องนี้คอมเมนต์มาด้านล่างค่ะแล้วเดี๋ยววิวจะเข้าไปอ่านทุกคอมเมนต์เลยค่ะวันนี้ลาไปก่อนแล้วกันนะคะทุกคนบ๊ายบายสวัสดีค่ะ